ตอนเราจะกลับ
เดินรอบนะ
ค่ะ
อันนี้สวยเนาะอันนี้เหมือนเขาไอ้นั่นนะคะ เขาปลายบัตร
อืม
จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นหลังแบบเนี้ย
เป็นปราสาทไอเป็นบริวารย่อยอ่ะ
อ่า โอ้สวยลายนี้เป็นลายที่สวยมาก มีพญานาคนะคะล้อมรอบพูดง่ายๆก็คือเป็นเมืองแห่งนาคเนาะที่จะต้องสลักด้วยลวดลายของพญานาคต่างๆนะคะเยอะแยะเลย แต่ว่าแต่ก่อนเขาว่ามันพังไม่ใช่เหรอ พังแล้วก็สร้างขึ้นมา
สร้าง
สร้างใหม่ใช่ไหมก่อใหม่ใช่ไหม
ขึ้นใหม่ ค่ะ เนี่ยเห็นไหมหินแบบ ที่ว่านะ
อืมอืม
กรมศิลปากร
เขาก็เก่งนะ เขาก็สามารถหาก้อนที่มัน นู่นนี่นั่นได้น่ะ
หาที่แบบคล้ายแล้วก็ที่เสียไป
เออคล้ายแล้วก็ใส่ขึ้นไปได้ เขาก็เก่งนะ
เนี่ยก็แปะเห็นไหมฮะเนาะถึงไม่มีรอยไอ้รอยอย่างเงี้ยรอยดำๆขาวๆเพราะว่าเป็นหินใหม่ที่ว่าทำให้เหมือนน่ะทำให้คล้าย
อืมอืม อืม กว่าจะทำได้นะ กว่าจะเรียงหินอะไรขึ้นไปได้ แต่ว่าที่อินโดนีเซียนี่เป็นหินก้อนก้อนเดียวนี่แกะสลักลวดลายสวยมากเลยนะ สวยมากนะ เหมือนเป็นหินเป็นชั้น ชั้นหินเข้าไปเลยอะ
อันนี้เป็นกำแพง
อืมอันนี้เป็นกำแพง
เป็นชั้น ชั้นนอกมีชั้นนอกชั้นในไอ้นี่ชั้นในมันชั้นนอก
อือฮึ อันนี้ประตูหลอกเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ทำไมมัน ใส่ภาพบุคคลไว้ใช่ไหม ทำไมมันออก
นี่คุณต้องยืนตรงนี้นะ
ไหนคะ
เนี่ยคุณต้องยืนตรงนี้
ตรงไหนตรงนี้บอก
นี่เออตรงนี้นี่นี่นี่
อ๋อไม่ใช่กำแพงใช่ไหม
ไม่